ชาติไปแล้วครับถ้าเป็น คดีที่อาศัยอำนาจตามมาตรานี้นะครับก็คือตามมาตรายี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งวงเล็บสองเนี่ย หมายถึงว่าต้องอาศัยมติ สองในสามของคณะกคภ แปลว่าคนชี้ขาดเรื่องนี้ มันไม่ใช่แค่กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วในที่สุดจะอยู่ที่รัฐบาลเลยนะครับ หลายกระทรวง อยู่ที่ว่านโยบายรัฐบาลเห็นพยานหลักฐานแล้วมีความกล้าหาญไหมที่จะคืนความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม แล้วก็มีความกล้าหาญไหมที่จะยอมรับความจริง ถ้าเกิดมีการสืบสวนสอบสวน และพบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดจริง ทั้งหมดเหล่านี้ก็จะเป็นข้อพิสูจน์ต่อไปอีกไม่นานครับ ดังนั้นสิ่งที่ภาคประชาชนทำได้และเราไม่มีอำนาจรัฐ ในการเรียกพยานหลักฐานไม่ว่าโทรศัพท์ไม่ว่า จี พี เอส ของบุคคลอื่นเนี่ยบัดนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษเรียกได้ทั้งหมดแล้ว บุคคลก็ได้นะครับ ดังนั้นเมื่อมีอำนาจรัฐก็จะทำให้เราเชื่อว่าความจริงจะปรากฏชัดเจนขึ้น และจะเป็นความจริงที่ปรากฏที่ถูกรับรองตามกฎหมายอย่างชัดเจนครับ
อาจารย์ครับแล้วหลังจากนี้ถ้ารัฐบาลไม่มีความเคลื่อนไหวหรือว่าไม่ได้มีการเข้ามาจับหยิบจับเรื่องคดีนี้ต่อครับจะทำยังไงต่อ
ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นปลายทางนะ เพราะว่าขั้นตอนนี้ เราต้องให้เวลา เพราะว่าการที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยอธิบดีท่านลงนามในการให้สืบสวนเลยโดยอาศัยกฎหมายฉบับนี้นะครับก็ชัดเจนได้ว่าทั้งรัฐมนตรีและอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ เห็นว่าจำเป็นจะต้องสืบสวนในคดีนี้ โดยมีกฎหมายรับรองอย่างชัดเจนเราพอใจแล้วในชั้นนี้ในชั้นที่หนึ่งนะครับเพราะเดิมทีสามปีเรายังทำไม่ได้เลย บัดนี้เนี่ยสามปีผ่านไปเราเริ่ม เปิดประตูบานแรก ต้องถือว่าการเดินสุดซอยของเราในภาคประชาชนสุดลอสุดซอยไปแล้ว ที่เราจะทำได้ ทำทุกอย่างแล้ว ตอนนี้มันทะลุซอยแล้วนะครับไปสู่ซอยใหม่คือซอยกรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่กำลังจะพิจารณาว่าเป็นคดีพิเศษหรือไม่ และสุดท้ายคนตัดสินเรื่องนี้ก็ต้องเป็นคณะกรรมการกคภสองในสามนะครับไม่ใช่ครึ่งหนึ่งนะที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ถึงตอนนั้นก็จะรู้กันว่ารัฐบาล หรือคณะกรรมการกคภตามกฎหมายเนี่ยมีมติอย่างไรถึงสองในสามหรือไม่ ซึ่งในนี้มีผบตรด้วยนะครับมีอัยการด้วย ก็ต้องไปดูว่าเสียงข้างมากพอไหมมากพอสองในสามไหมที่จะไปรับเรื่องนี้ถ้ารับได้ก็จะนำไปสู่ขั้นตอนสอง สาม สี่ ห้าต่อไปอย่างที่ผมพูดตอนต้น ดังนั้น การไปกดดันรัฐบาลเลยตอนนี้ไม่ใช่เวลาครับตอนนี้ต้องให้เวลากับคณะทำงานชุดนี้ซึ่งเราเชื่อมั่นในชุดนี้นะครับ ในชุดนี้เราเชื่อมั่นเพราะมี เกียรติประวัติในการทำคุณความดีอย่างกล้าหาญมาก่อนทำให้เรารู้สึก และผมกับคุณอัจฉริยะมีความเชื่อมั่นและเรียนให้ทราบว่า คุณอัจฉริยะแจ้งมานะครับ ตอนที่อยู่โรงโรงพยาบาลในขณะนี้นะครับว่า พรุ่งนี้ จะมีการประชุมคดีนี้ทันทีนะครับที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ โดย คุณณวัฒน์แจ้งข่าวมาว่า พรุ่งนี้บ่ายสามโมงจะแถลงข่าวที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ พรุ่งนี้นะครับ จะแถลงข่าวที่นั่นเลย และคุณอัจฉริยะได้ทราบได้แจ้งให้ทราบว่าในก่อนหน้านั้นทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเขาจะประชุมช่วงบ่ายโมงครึ่ง ทันทีในคดีนี้เลยถือว่าเป็นการเปิดคดีนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับภาคประชาชนที่อาจจะถูกดูแคลน ก่อนหน้านี้ หรือแม้กระทั่งทนายบางคนถึงขนาดปรามาสว่าไม่มีทาง ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษจะยอมรับแม้กระทั่งชั้นสืบสวนบัดนี้นับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราทำนั้น มันมีน้ำหนักพอที่เป็นไปได้จริงๆสุดท้ายนี้ผมอยากเรียนทราบว่าความสำเร็จ ไม่ใช่เกิดจากใครคนใดคนหนึ่ง มันเกิดจากความมุ่งมั่น ของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เกิดจากคุณหมอธวัชชัยกาญจนารินทร์ คุณเอกราช นามโภคิน และรวมถึงพยานอีกหลายคนในคดีที่คุณอัจฉริยะชนะตำรวจ ยี่สิบเอ็ด คนในคดีหมิ่นประมาท และรวมถึงที่สำคัญมากนะครับหลักฐานจากสื่อมวลชนทุกท่านแหละครับ ที่ร่วมกันทำงานครั้งนี้มันเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับหลายช่องได้สืบค้นหลายช่องทดสอบ สิ่งที่ท่านทำทั้งหมดมันไม่ใช่การทำงานของพวกเราแค่บ้านพระอาทิตย์ที่เดียวนะครับ พวกเราทั้งหมดสื่อมวลชนมีส่วนในการเปลี่ยนแปลงคดีนี้ร่วมกันรวมสุดท้ายเลยนะครับ มันจะมาถึงจุดนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีพี่น้องประชาชนมาสนับสนุน ในการติดตามข่าวนี้ให้มันกลับมาได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนอีกครั้ง และเราเชื่อว่าประชาชนนี่แหละ จะเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจของรัฐบาลและคณะกรรมการกคภครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ ถ้าในที่สุดแล้ว ดี เอส ไอ ไม่รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษครับ อาจารย์จะทำยังไงต่อ
ถ้าสมมุติว่ากคภไม่รับเป็นคดีพิเศษ แต่ผมเชื่อว่าเนื้อหาข้างในเนี่ย สังคมก็ได้รับรู้แล้วอันนั้นเป็นเรื่องข้อกฎหมาย แต่เราก็ยังไม่หมดหวังนะครับ เพราะเรายังมีอีกสองช่องทางซึ่งยังไม่เปิดเผย เพราะมันยังไม่ถึงเวลา เอาเป็นว่า สำหรับการวางกลยุทธ์ที่พวกเราประชุมกันไม่ได้คุณอัจฉริยะคนเดียวแล้วนะครับตอนนี้เราหารือกันเป็น เป็นทีมกองทัพนะครับ แล้วก็รวมถึงสาวงามจำนวนมากในมิสแกรนด์ มีคนอยากมีส่วนร่วมอีกเยอะและเราจะทดลองอะไรบางอย่างอีกบางประการเพื่อมีข้อยุติ
คือการทดลองหากว่าทาง ดี เอส ไอ ยังไม่รับเป็นคดีพิเศษจะมีการทดลองเพิ่มเหรอคะ
เปล่าครับตอนนี้ก็ถือว่า รับการสืบสวนแล้วสำหรับพวกเราพอใจในชั้นแรกแล้วต้องขอบคุณมากตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ได้สองท่านนี้ผลักดันนะครับกำหนดนโยบายมาผมเชื่อไม่เกิด ครับ
ตอนปัจจุบัน
คุณแม่ได้ติดต่อเข้ามา
คุณแม่ไม่เคยติดต่อคุณแม่พูดผ่านสื่ออย่างเดียวผมเข้าใจว่าคุณแม่ รับทราบสถานภาพ ว่าคุณแม่เป็นโจทก์ร่วมดังนั้นคุณแม่จะสามารถมีสิทธิ์ เทียบชั้นอัยการสูงสุดเทียบชั้นอัยการในการแก้ไข แก้ไขตัวคดีได้หมายถึงว่าแก้ไขคำข้อหาครับเปลี่ยนได้ตามกฎหมายนะครับแต่ต้องมีพยานหลักฐานมากพอถ้าคุณแม่ไม่มาคุยผมก็ไม่เชื่อว่าคุณแม่จะมีหลักฐานเท่ากับที่เรามีอยู่ยกเว้นว่าจะให้มอบหมายให้ทนายของคุณแม่นะครับไปรวบรวมพยานหลักฐานและดำเนินการแต่เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณแม่ในประเด็นนี้เพราะเราก็มีช่องทางอื่นที่เราคิดว่าเราทำอยู่เป็นทางเลือกหลายๆทางในฐานะประชาชนที่มองปัญหานี้เป็นปัญหาคดีอาญาแผ่นดินที่เราทำได้ครับ
อาจารย์ครับแล้วถ้าสุดท้ายทางดีเอสไอไม่รับแล้วเนี่ยกังวลไหมครับฝ่าย
ไม่กังวลเพราะเรามีแผนสามแผนสี่อีกเยอะครับ
อ่าอีกฝ่าย
ตอนนี้เราเห็นไหมครับว่า
กับเรา
ออปชั่นหรือทางเลือกของเราไม่ได้อาศัยแค่อัยการคนเดียว หรืออัยการสูงสุดคนเดียวที่ในคดีหลักในขณะนี้ว่าจะเปลี่ยนข้อหาได้หรือไม่เรามีทางเลือก สองสามทางแล้ว และหมดทางนี้เราก็มีทางอื่นอีกเอาเป็นว่าพวกเราทะลุซอยไปแล้วนะครับสำเร็จ แล้วก็มีทางเลือกอื่นแต่เราไม่เปิดเผยเท่านั้นเองดังนั้นเรื่องนี้เราก็ เดินหน้าอย่างเต็มที่อย่างน้อยวันนี้ เราจะเริ่มเห็นพยานหลักฐานที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะเขารู้กันเฉพาะโจทก์และจำเลย อย่างน้อยก็กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาก็จะได้เห็นในสิ่งที่เราไม่มีโอกาสเห็นแล้วก็แสวงหาความจริงประกอบสำนวนที่เราได้ยื่นคำร้องไปก่อนหน้านี้ใน สองสาม วันนี้ครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรายื่นทั้งสิ่งที่เราจำลองเหตุการณ์ไปดูเส้นผมการวางเส้นผมการตกเรือการสัมภาษณ์คนทุกคนวิดีโอที่ถ่ายควบคุมความความเร็วทุกอย่างมันถูกเรียบเรียง และรวบรวมอยู่แล้ว ดังนั้นก็เหลือแต่ว่าเราต้องให้กำลังใจ ดี เอส ไอ ในชุดนี้นะครับและผมก็เชื่อมั่น ทั้งท่านรัฐมนตรีทั้งอธิบดีรวมถึงหัวหน้าชุดในชุดนี้ที่เชื่อว่าจะสร้างความศรัทธาเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรมที่ประชาชนรู้สึกหมดหวังอยู่ในขณะนี้
กลัวอีกฝ่ายฟ้องกลับไหมครับ
ไม่กลัวหรอกครับกลัวฟ้องไม่ถ้าพวกเรากลัวถูกฟ้องเราไม่มาถึงวันนี้ สิ่งที่เราทำเราตระหนักเพราะว่า คนทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยศึกษากฎหมายอย่างดี แต่ก็ต้องตระหนักนะครับ คุณอัจฉริยะถูกรุมฟ้องตำรวจยี่สิบเอ็ดคน ผลลัพธ์คุณอัจฉริยะชนะมันมีเดิมพันเห็นไหมครับ สิ่งที่เราไม่คาดคิด จากคดีที่ฟ้องหมิ่นประมาทรุมฟ้องยี่สิบเอ็ดตำรวจยี่สิบเอ็ดคนฟ้องเนี่ยผลลัพธ์กลับมามันนำมาสู่วันนี้ไงครับ ดังนั้นถ้าคิดจะฟ้องพวกเราเราก็จะไปไต่สวนเราก็จะไปเรียกพยานหลักฐานในสิ่งที่เราอยากเห็น แล้วก็ไปสู้คดีความก็ดูว่าใครจะแพ้และใครชนะว่าใครจะเป็นประโยชน์และเป็นโทษมากกว่ากัน เรามันจึงไม่หวาดหวั่นเลยครับ
อาจารย์คะในระหว่างนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่มี ข้อสรุปว่าจะรับหรือไม่รับ จะมีการทดลองอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
มี ยังมีบางทดลองที่เราอยากทดลองอีก แต่เราต้องหารือกันนิดหนึ่งนะครับ
เป็นการทดลองเกี่ยวกับประเด็นอะไรคะ
ก็จริงๆมีหลายทดลองแต่การทดลองหนึ่งที่เราคิดว่า เราอยากทดลองนะ ผมกับคุณหมอธวัชชัย อยากทดลองแสงและเงาในยามที่น้องแตงโมเนี่ยร้องเพลงอยู่ ภาพที่มีเงาจากแสงภายนอกและมีเงาผู้ชายถ่ายโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นนะครับ ที่เราอยากทดลองเรื่องแสงและเงา ที่ปรากฏเนี่ย มันจะมีกี่รูปแบบมันจะมีเรืออีกลำหนึ่งหรือไม่ แต่วันนี้ตลอดระยะเวลาที่เราจัดการจำลองตกน้ำมาจนถึงการสัมมนา พวกเราเห็นว่าณเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสิบวินาที ไม่ใช่เวลาที่แตงโมตกน้ำ และ ในเวลาก่อนหน้านั้นก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกา สามสิบสองนาที เรากลับเห็นคนบนเรือเหลือแค่ห้าคน ไม่ใช่หกคน